สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำการทำคลิปสอนการถักโครเชต์นะคะ ไปที่ Play Store ค่ะ เพื่อที่จะดาวน์โหลดแอป Snow เป็นแอปถ่ายรูปค่ะ แอปถ่ายรูป แอปถ่าย vdo นะคะ ช่วงนี้รอค่ะ รอแอป Snow เขาดาวน์โหลดสักครู่หนึ่งแอป Snow นี้จะมีความสวยงามแล้วก็มีลูกเล่นเยอะค่ะ เป็นแอปฟรีนะคะ ลองใช้แล้วก็ศึกษาดูค่ะว่าเขามีลูกเล่นอะไรให้เราได้บ้าง เดี๋ยวฉันจะบอกแค่พื้นฐานในการดาวน์โหลดนะคะ ว่าดาวน์โหลดมาจากที่ไหนอย่างไร แต่พวกลูกเล่นต่างๆ ก็ลองศึกษากันดูเองค่ะดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็มาเปิดนะคะ มาที่เปิด ก็จะเป็นแอป Snow แล้วค่ะ ก็กดยอมรับไปทุกอย่างค่ะ ที่เขาร้องขอมา อนุญาตค่ะ อนุญาตค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้แอปถ่ายรูปแล้วค่ะกลมๆข้างหน้าสีฟ้านี่ก็เป็นการถ่ายรูปนะคะ ถ้า vdo ก็จะเป็นตัวเขียนว่า vdo อยู่แล้วค่ะ นะคะ จะถ่ายได้ทั้งกล้องหน้ากล้องหลังเลยค่ะ ลองเลือกศึกษากันดูนะคะ ได้ทั้งกล้องหน้ากล้องหลังค่ะ ค่ะ ดิฉันจะพาไปที่แอปอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่ต้องใช้คู่กัน vllo นะคะ จะไปที่ Play Store ค่ะ เพราะเครื่องของดิฉันเป็น Android ก็เลยต้องใช้ Play Store นะคะ ไปเสิร์ชหาคำว่า vllo ค่ะ เป็นแอปที่ใช้ในการตัดต่อการสร้างคลิปวิดีโอ ลูกเล่นเยอะค่ะ ชอบตัวนี้ เข้าใจง่าย แก้ไขตัดต่อวิดีโอได้ดั่งใจ ค่ะ พอเจอแล้วก็ติดตั้งไปค่ะ แอปตัวนี้ อ่า ถ้าทดลองทดลองดูก็ไม่ ไม่เสียเงินนะคะ แต่ก็จะมีลูกเล่นให้ไม่มาก ดิฉันก็สมัครเป็นสมาชิกของเขาแล้ว ก็ตกไปปีละประมาณ สองร้อยเก้าสิบ บาท เราจะใช้งานเขาได้หมดทุกอย่าง ค่ะ พอดาวน์โหลดเสร็จนะคะ เราก็คลิกที่เปิดค่ะ โปรแกรม vllo ก็จะมา แล้วก็ตกลงยอมรับในเงื่อนไขเขานะคะ อนุญาต ค่ะ อันนี้เป็นการสร้างโครงการใหม่ เราก็ต้องมีภาพ มีวิดีโอที่เราจัดทำไว้นะคะ ในการที่เราจะมาสร้างคลิปวิดีโอ เลือกได้ทั้งหมด หรือวิดีโอ หรือภาพ หรือเป็นกิฟต์ได้หมดเลยค่ะ อยู่ที่ว่าเรามีไฟล์งานแบบไหน ค่ะ พอเลือกมาได้แล้ว เราก็มาตั้งชื่อนะคะ ตั้งชื่อให้เขา จะตั้งชื่อหรือไม่ตั้งชื่อก็ได้ค่ะ ถ้าเราตัดต่อไม่มาก เราก็ไม่ต้องตั้งชื่อก็ได้ค่ะ แต่ถ้าตัดต่อมากเราก็ต้องดูว่างานชิ้นไหน วิดีโอคลิปไหนเป็น เป็นงานอะไรจะได้ไม่สับสน เมื่อเสร็จแล้วสร้างโปรเจกต์ค่ะ นะคะ เขาก็จะเข้ามาค่ะ ไฟล์ภาพไฟล์วิดีโอต่างๆ ก็จะเข้ามาให้เห็นเป็นรูปแบบนี้ ขยายได้ยุบได้ค่ะ เรา เราหมุนเราปรับแต่งได้ตามความต้องการที่เราจะสร้างได้เลยค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นการทำพื้นหลังนะคะ การเลือกเลือกพื้นหลังการขยับ ให้ยืดกว่าให้เวลายืดกว่าภาพที่เข้ามามันจะอยู่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ถ้าเราต้องการให้เขากว้างขยายกว้างขึ้นเราก็ยืดออกไปได้ค่ะ อันไหนไม่ใช้เราก็ลบโปรเจกต์ออกไปได้นะคะ อันนี้ดิฉันทดลองให้ดูจะหาภาพมาใหม่ค่ะ เมื่อได้ภาพแล้วเราก็คลิกเครื่องหมายมากกว่าไปค่ะ ก็จะไปแสดงที่หน้าคลิปวิดีโอค่ะ นะคะ เราก็สร้างชื่อเรื่องใหม่นะคะ แล้วก็สร้างโปรเจกต์ค่ะ คลิกสร้างโปรเจกต์ นี่ค่ะ เราก็จะได้เป็นภาพ นี่เป็นภาพแพทเทิร์นก็ขยายเข้าขยายออกได้ตามใจเราค่ะ ช่วงเวลาก็ยืดเข้ายืดออกได้ค่ะ เราต้องการเวลากี่วินาที จะหมุนซ้ายหมุนขวายืดบนยืดล่างก็ปรับเอาตามความสวยงามที่เราชอบนะคะ นี่สร้างพื้นหลังค่ะ มีเป็นสีเดียวหรือไล่ระดับสีหรือเป็นรูปภาพนะคะ เลือกตกแต่งตามความต้องการเลยค่ะ ภาพพื้นหลังที่เราเลือกออกมาก็จะแสดงให้เห็น ดิฉันสร้างให้ดูแค่หนึ่งภาพนะคะ ภาพอื่นดิฉันจะลบออกให้หมดค่ะ ที่เอามาเมื่อกี้ เพราะการสร้างก็จะสร้างเหมือนกันค่ะ จะแสดงให้ดูแค่ภาพเดียวนะ ต่อไปจะเป็น vdo นะคะ vdo ที่เข้ามาก็จะเหมือนกัน ยืดขยายได้ หมุนซ้ายหมุนขวาหมุนบนหมุนล่างได้หมด แล้วแต่เราต้องการ พื้นหลังก็ทำเหมือนกับตอนสร้างภาพเลยค่ะ มีทั้งแบบโทนสีเดี่ยว โทนไล่สี แล้วก็เป็นแบบรูปภาพที่เขาที่โปรแกรมก็มีไว้ให้ ที่แอปก็มีไว้ให้ค่ะ เลือกเอาตกแต่งเอาตามความต้องการ ที่เราจะตกแต่งในแต่ละชิ้นงานของเรา ต่อไปเป็นการใส่ สติกเกอร์นะคะ ตรงเครื่องเครื่องหมายสติกเกอร์ค่ะ ก็จะมีให้เลือกทั้งเป็นแบบ template เป็นกรอบหรือเป็นตัวสติกเกอร์ template นี้ก็จะแสดงให้เห็นทั้งหน้าเหมือนรูป หัวใจที่หล่นลงมาเนี่ยค่ะ เขาจะให้เห็นทั้งหน้าเลย แต่ถ้าเป็นสติกเกอร์ก็จะเป็นตัวสติกเกอร์เล็กๆที่ขยับขยายขึ้นขยายลงได้ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้ เป็น template ก็จะเป็นกรอบ อย่างภาพที่ดิฉันนำเสนอมานี่ก็จะเป็นกรอบสีขาวตรงที่คาดตรงกลางค่ะ ปกติเขาจะเป็นแนวนอน ดิฉันปรับให้เขาเป็นภาพเฉียง เป็นลูกเล่นที่ เราจะทำเองค่ะ สติกเกอร์คือตัว love เนี่ยค่ะ ตามรูปแบบที่ดิฉันสร้างใน ในโปรแกรมใน คลิปสอนเนี่ยค่ะคำว่า love สามตัวเนี่ยค่ะ สติกเกอร์แจกฟรีของ vllo นี่ค่ะเขามีรูปแบบให้เราเยอะแยะเลยค่ะ ต้องเลือกดูเอาว่าเราจะชอบแบบไหน ลูกเล่นการใช้สติกเกอร์ในการตัดต่อ เมื่อเลือกได้เสร็จแล้วเราต้องการให้เขาแสดง กี่นาทีเราก็ขยับเอาค่ะ เขายืดซ้ายยืดขวาได้นะคะ ก็ยืดเอาตามความต้องการเลยค่ะ ส่วนนี้เป็นส่วนของเพลงค่ะ ปุ่มต่างๆจะอยู่ด้านล่างอยู่แล้วค่ะ พวกเสียงสติกเกอร์ อักขระ นะคะ อ่านดูแล้วก็เปิดดูค่ะ ว่าเราต้องการเสียงแบบไหน เราก็ เอาเสียงเข้ามาค่ะ ว่าได้กี่นาที แล้วก็ปรับความดังของเสียง ความดังของเสียงเพลงนะคะ มีทั้งเสียงเพลงหรือเสียงพูดได้หมดค่ะ ถ้าตอนที่เราอัดคลิป vdo อยู่ช่วงนั้น เราใช้เสียงไม่ได้ เราอัดแต่คลิปไว้ เราก็มา เปิดทำใหม่ได้ค่ะเนี่ย ตอนนี้ดิฉันก็มา อัดเฉพาะเสียงพูดเข้าไป เสียง background เสียงเอฟเฟกต์ก็มีนะคะ เสียงนก เสียงฝนตก เสียงสัตว์ร้องเนี่ย เขาจะมีให้หมด อยู่ที่เราเลือกดูว่าเราจะใช้งานแบบไหนค่ะ นี่ส่วนใหญ่ที่นำเสนอนี่เป็นลูกเล่นพื้นฐานนะคะ อันนี้เป็นคลิปที่ดิฉันสร้างมาค่ะ เอามาเป็นตัวอย่างให้ดูค่ะ ว่าเราสร้าง ชิ้นงานที่เราอยากจะมาเสนอการขาย ต่อไปจะเป็นเรื่องของของการใช้อักขระนะคะ การลงคำพูดต่างๆ วิธีการทำงานการสอน นี่ค่ะ เราจะเขียนคำพูดไปว่า โคเทสอง สองช่องหรือโซ่ห้าอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เขียนแล้วก็เลือก รูปแบบของอักขระได้เลยค่ะ จะเขียนง่ายๆนะคะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ ก็เขียนไป แล้วก็เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเลื่อนบนเลื่อนล่างได้ จะวางตำแหน่งไหนก็ได้ค่ะ ยืดให้ใหญ่ ลดให้เล็กก็ได้ค่ะ พอได้แล้วก็ยืดซ้ายยืดขวา ต้องการที่ให้เขาไว้กี่นาที กี่วินาทีก็ ทำได้ดั่งใจเลยค่ะ นะคะ ตรงอักขระก็จะมีลูกเล่นให้หลากหลายค่ะ ต้องศึกษากันดูเอาเองนะคะ มันเยอะมากถ้าสอนละเอียด ต้องใช้เวลานาน ค่ะ ตอนนี้ก็จะสอน อวิธีการ ถ่ายทำนะคะ ว่าเราต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้างในการ มาช่วยในการถ่ายทำ คือต้องมี snow แล้วก็มี vllo ใช่ไหมคะ มี snow มี vllo หลังจากนั้นก็จะต้องมีขาตั้งกล้อง นะคะเราจะต้องมีขาตั้งกล้อง นะคะ มี ขาตั้งกล้องแล้วก็พวกด้ายถักนี่ค่ะ เรามาวางไว้ข้างหน้า ต้องอยู่ข้างหน้า ของขาตั้งกล้องนะคะ เพราะว่าเราจะโชว์เฉพาะมือ ซึ่งมือจะต้องเป็นทางเดียว นะคะ ทางเดียวกับ กับ ผู้ชมเนี่ยค่ะ พอผู้ชมมองดู ก็จะต้องเห็นเลยว่า ข้างซ้ายข้างขวาตามมือของเราทำจริงๆค่ะ เพราะถ้าเราเอากล้องส่องไปคนละทางเนี่ย มันจะตรงข้ามกัน ทำให้ผู้ชมนี่จะงงกับมือของเรา เนี่ยค่ะ ดิฉันลองตั้งกล้องให้ดู เราจะต้อง เอื้อมมือของเรามาถักให้เขาดูนะคะ อยู่หน้ากล้องค่ะ ข้างซ้ายข้างขวาก็จะเห็นชัดเจนตาม การถักจริงของเราเลยค่ะ เน้นเลยนะคะ คือกล้องต้องอยู่ หลังมือของเราค่ะ คนถัก คนที่สอนถักก็อาจจะไม่ถนัด หรือว่าบ่อยครั้งที่เราจะต้องไปกระทบกับโต๊ะหรือกล้อง ก็จะทำให้ภาพสั่นได้ ตรงจุดนี้ต้องระวัง นะคะ เมื่อ เมื่อได้มุม เราก็สอนถักไป นะคะ สอนถักไปแล้วเราก็ ก็พูดวิธีการสอน สอนวิธีการถักของเราไปว่า อ่า อย่างดิฉันสอนถักดอกไม้เนี่ยค่ะ ดอกกุหลาบ ชั้นที่หนึ่งต้องทำแบบไหน ชั้นที่สองทำแบบไหน ค่ะ เราก็พูดบรรยายไปพร้อมกัน ส่วน อ่า อักขระหรือการเขียนบทความ เราก็เขียนตรงข้างล่าง ลงไปเพื่อว่าให้ผู้ชมเขาเข้าใจมากขึ้น บางครั้งเราพูดไปแล้ว เขาตามไม่ทัน ตามไม่ทัน เราก็บอกแถวที่หนึ่ง อย่างทำดอกกุหลาบตูม แถวที่หนึ่งโซ่ ยี่สิบห้า อย่างเงี้ยค่ะ แถวที่สองทำไงต่อคะ แถวที่สอง อาจจะเป็นพอหนึ่งคอห้าครั้ง แถวที่สามก็เป็นโซ่หนึ่งวนกลับอะไรเงี้ยค่ะ เราสอนได้ตามที่วิธีการที่เราถัก จริงนะคะ ไม่ยากใช่ไหมคะ ลองทำกันดูนะคะ การสอนถักโครเชต์ด้วยโปรแกรม อ่า ด้วยแอป Snow แล้วก็ vllo ไม่ยากอย่างที่คิดนะคะ ใครๆก็ทำได้ค่ะ สู้ๆค่ะ